ใครที่มีผมขาวต้องใส่ใจ สาม เคล็ดลับอะไรที่ควรทานน้อยเพื่อกำจัดผมหงอกปัญหากวนใจของใครหลายคน อย่างแรกเลยคือ น้ำตาล หลายๆคนชอบกินน้ำตาลแต่ไม่เห็นว่าจะเป็นอะไร แต่จริงๆแล้วน้ำตาลจะทำให้ปริมาณวิตามินอ ีในเลือดต่ำลง ซึ่งวิตามินอ ีเป็นส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้ผมดำ เมื่อวิตามินอ ีน้อย ผมขาวก็จะแข็งแรงขึ้นค่ะ แถมการทานน้ำตาลมากเกินไป ยังรบกวนการดูดซึมโปรตีน และแร่ธาตุในร่างกายทำให้เส้นผมหงอกง่ายขึ้นอีกด้วย โดยเฉพาะเครื่องดื่ม เครื่องดื่มที่พูดถึงนั้นส่วนใหญ่คือน้ำอัดลม น้ำผลไม้ โซดา ซึ่งมีปริมาณน้ำตาลสูง แถมเครื่องดื่มพวกนี้ยังมีสารปรุงแต่งและเม็ดสีเทียมจำนวนมาก ไม่เพียงทำให้เรามีผมขาวง่าย แถมยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างมาก เช่นฟันผุ น้ำหนักขึ้น ร่างกายอ่อนแอ บางคนอาจถึงขนาดเป็นโรคเบาหวานหรือโรคอื่นๆ สุดท้าย ผงชูรส เป็นเครื่องปรุงที่พบมากที่สุดในครัวของเรา แต่เมื่อได้รับโมโนโซเดียมกลูตาเมตเกินความสามารถในการเผาผลาญของร่างกาย จะทำให้กลูตาเมตในเลือดเพิ่มขึ้น ไปจำกัดการดูดซึมของแคลเซียม แมกนีเซียม ทองแดง และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย ทำให้ผมขาว ถ้าคุณไม่อยากผมหงอก ทางที่ดีควรหลีกเลี่ยงการกินผงชูรสมากเกินไปนะคะ ขอแนะนำ Agenity ผู้ช่วยในการจัดการทุกปัญหาผมหงอก เร่งเม็ดสีดำจากภายใน ไม่ใช่การย้อม ปลอดภัย ไม่มีผลข้างเคียง เมื่อเห็นผลลัพธ์ก็สามารถหยุดใช้ได้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ